เพียงเธอเท่านั้นตอนที่ 121 สุนีกับรันเวียอยู่ท่ามกลางหิมะและเห็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ไม่ไกลจึงเข้าไปหลบอากาศหนาวที่นั่นราเกตกับศรัทธาได้รู้ข่าวว่ารันเวียกับสุนีถูกลักพาตัวที่แคชเมียร์จึงมาที่บ้านของรันเวียและร่วมอธิษฐานกับคนอื่นให้รันเวียกับสุนีปลอดภัยอันเรยาและตำรวจออกตามหารันเวียและสุนีส่วนรันเวียก่อไฟในบ้านและดูแลสุนีตำรวจยุติการค้นหาทั้งสองเนื่องจากสภาพอากาศที่ไม่ดีและเริ่มมืดแล้วเรยาไม่พอใจตำรวจแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้วันต่อมารันเวียกับซูนีพบเด็กหญิงคนหนึ่งชื่ออัญญามาบอกให้พวกเขาไปช่วยพ่อเธอที่ได้รับบาดเจ็บอันกับเรยามาที่บ้านหลังนั้นแต่ไม่พบรันเวียกับซูนีเรยาขอให้อันช่วยเธอตามหารันเวียต่อไปเพราะเธอรักรันเวียและไม่อยากให้เขาเป็นอะไรไปเด็กหญิงอัญญาพารันเวียกับซูนีมาที่บ้านของเธอแนะนำทั้งสองให้รู้จักกับเมรุนแม่ของเธอเธอบอกแม่ว่าพวกเขาเป็นหมอรันเวียบอกเมรูนว่าเขากับสุนีเป็นแค่นักศึกษาแพทย์แต่พวกเขาก็สามารถช่วยเหลือได้ต่อมารันเวียกับสุนีพบว่าสัจจาตพ่อของอัญญามีบาดแผลที่มือจากการตัดไม้และอยู่ในภาวะวิกฤตเนื่องจากเสียเลือดมากเพียงเธอเท่านั้นตอนที่ 122 รันเวียกับสุนีรักษาบาดแผลให้สัจจาตผ่านไปด้วยดีวิกรันบอกอาชาว่าอันอิจฉารันเวียและถ้ารันเวียเป็นอะไรไปเขาจะไม่ปล่อยอันไว้จากนั้นเขาบังคับให้อาชาโทรถามอันว่าต้องการจะทำร้ายรันเวียหรือไม่อันคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติจึงบอกอาชาว่าเขาไม่ได้คิดจะทำร้ายรันเวียเขากำลังตามหารันเวียกับสุนีอยู่เมรุนขอบคุณรันเวียและสุนีที่ช่วยสามีเธอจากนั้นก็เล่าให้พวกเขาฟังว่าเธอกับสามีแยกตัวมาอยู่เพียงลำพังเพราะพวกเขาถูกลงโทษพวกเขารักกันและกำลังจะแต่งงานกันแต่ฝ่ายสามีเธอไม่สามารถมาทำพิธีแต่งงานได้เพราะเขาถูกทหารจับไประหว่างข้ามชายแดนทำให้เธอต้องแต่งงานกับคนอื่นสัจจาตฝ่ายสามีก็เล่าต่อว่าเขากับเมรุนนั้นถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านมาอยู่ในป่าได้6 ปีแล้วมันทำให้เขาได้รู้ว่าชีวิตของคนเราสั้นมากและควรที่จะทำเพื่อความรักของตัวเองสุนีก็นึกถึงงานแต่งงานของเธอกับรันเวียฝ่ายอันก็ชวนเรยากลับบ้านเพราะพวกเขาตามหาทั้งสองไม่พบแต่เรยาก็ยังคงออกตามหาต่อไปสุนีขอโทษรันเวียและบอกรักเขาทำให้รันเวียดีใจต่อมาอันกับเรยาเห็นรันเวียกับสุนีอยู่ใกล้ชิดกันก็ไม่พอใจ เพียงเธอเท่านั้นตอนที่ 123 สุหนีบอกรันเวียว่าเธออยากให้เขาเข้ามาอยู่ในชีวิตของเธอ รันเวียบอกเธอว่าเขารู้ว่าวันหนึ่งเธอจะต้องกลับมาหาเขา อันมาแยกสุหนีออกจากรันเวียบอกว่าสุหนีเป็นภรรยาเขาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สุหนีบอกอันว่าวันนี้เธอจะปลดปล่อยตัวเองจากความสัมพันธ์กับเขาเพราะรันเวียเป็นชีวิตของเธอรันเวียบอกอันว่าเขากับสุนีจะแต่งงานกัน อันยื่นข้อเสนอแก่รันเวียว่าเขาจะยอมหย่ากับสุนีแต่รันเวียจะต้องยอมรับเขาเป็นพี่ชายตามกฎหมายและจะต้องมอบทรัพย์สินครึ่งหนึ่งให้เขาและจะต้องทำให้อาชาได้รับสิทธิ์ในการเป็นภรรยาของวิกรัน รันเวียปฏิเสธที่จะทำตามข้อเสนออันจึงบอกว่ารันเวียจะไม่มีวันได้แต่งงานกับสุนีต่อมาทุกคนดีใจที่รันเวียกลับมาที่บ้านแมนต้าโทษว่าเป็นความผิดของอาชาที่อันบังคับให้สุนีไปฮันนีมูนทำให้รันเวียต้องตามไปและเกิดเรื่องขึ้นเรยาเสียใจที่รันเวียบอกว่าจะแต่งงานกับสุนีเธอจะฆ่าตัวตายแต่ชาชิมาห้ามไว้บอกว่าเขาสัญญาว่าจะทำให้เธอได้แต่งงานกับรันเวียต่อมาสุนีบอกให้อันเซ็นใบหย่าและออกไปจากชีวิตของเธอแต่เขาปฏิเสธเพียงเธอเท่านั้นตอนที่ 124 รันเวียทำร้ายอันด้วยความโกรธสุนีบอกอันว่าเธอรักรันเวียและอยากจะใช้ชีวิตกับรันเวีย รันเวียบอกทุกคนว่าเขากับสุนีจะแต่งงานกันเร็วๆนี้อันบอกอาชาว่าจะไม่มีใครแยกเขาออกจากสุนีได้คืนนั้นโรเชนีพูดยุแย่แมนต้าว่าสุนีเป็นต้นเหตุที่ทำให้รันเวียต้องพบเจอกับปัญหาเขาเป็นทายาทเพียงคนเดียวของครอบครัวเขาควรที่จะได้เจอกับผู้หญิงที่ดีๆต่อมาทุกคนทำพิธีบูชาพระแม่ทุรคาด้วยกันหญิงคนหนึ่งบอกให้สุนีแต้มสินดูก่อนที่จะเข้าร่วมพิธีเพราะเธอแต่งงานแล้วรันเวียประกาศว่าเขากับสุนีรักกันและไม่สนใจว่าสังคมจะคิดอย่างไรทุกคนได้ยินก็ตกใจรันเวียจะแต้มสินดูให้สุนีแต่มีผู้หญิงกลุ่มหนึ่งมาต่อต้านทั้งสองที่จะทำลายประเพณีอันดีงามบอกว่าพวกเธอจะไม่ยอมให้สุนีแต่งงานใหม่ อันบอกทุกคนว่าเขารักสุนีมากและทำได้ทุกอย่างที่เธอต้องการรันเวียจะแต้มสินดูให้สุนีแต่สุนีปฏิเสธบอกว่าเธอจะไม่แต่งงานกับเขาจนกว่าเธอจะหย่ากับอันและพรุ่งนี้เธอจะไปฟ้องหย่าที่ศาลอันบอกสุนีว่าเขาจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นรันเวียบอกว่าอันจะต้องยอมเซ็นใบหย่าเร็วๆนี้เพียงเธอเท่านั้นตอนที่ 125 วันต่อมาสุหนีบอกครอบครัวของเธอว่าเธอตัดสินใจที่จะหย่ากับอันและจะแต่งงานกับรันเวียขอให้ทุกคนอย่าบอกเรื่องนี้แก่ราเกตจนกว่าอันจะเซ็นใบหย่าสุหนีจำได้ว่าเมนต้าขอให้เธอปฏิเสธการแต่งงานกับรันเวียเมนต้าบอกรันเวียว่าเธอคิดว่าสุหนีไม่เหมาะสมกับเขาและถ้าเขายืนกรานที่จะแต่งงานกับสุหนีเธอก็จะไม่ไปร่วมงานด้วยสุหนีบอกครอบครัวของเธอว่าเธอไม่อยากทำให้เมนต้าไม่พอใจต่อมาสุหนีมาดูผลการสอบที่วิทยาลัยพบว่าเธอได้คะแนนเป็นลำดับที่2ของวิทยาลัยรันเวียกับนักศึกษาคนอื่นๆร่วมแสดงความยินดีกับเธอสุหนีกับรันเวียขอบคุณเรยาที่ช่วยตามหาพวกเขาตอนที่พวกเขาถูกลักพาตัวไปเรยาบอกรันเวียว่าที่เธอช่วยเขาเพราะเธอรักเขาจากนั้นเธอบอกสุหนีว่ารันเวียเป็นของตัวเธอคนเดียวเท่านั้นและเธอจะแย่งรันเวียมาให้ได้สุหนีบอกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของเธอกับรันเวียชัดเจนแล้วและเธอจะแต่งงานกับเขารันเวียรู้สึกประหลาดใจกับคำพูดของสุหนีเขาบอกเธอว่าจะไม่มีใครมาขัดขวางพวกเขาได้สุหนีบอกรันเวียว่าพวกเขาจะต้องโน้มน้าวเมนต้าให้ยอมรับพวกเขาให้ได้ เพียงเธอเท่านั้นตอนที่ 126 คืนนั้นรันเวียกับสุวนีพยายามโน้มน้าวเมนต้า เมนต้ายังคงปฏิเสธบอกว่าอันจะไม่ยอมหย่าง่ายๆอีกทั้งสังคมจะนินทาพวกเขารันเวียบอกแม่ว่าเขาจะจัดการทุกอย่างเองต่อมารันเวียได้รู้ว่าอันมีส่วนเกี่ยวข้องกับมาสเตอร์และคิดว่าเขาจะยื่นเงื่อนไขให้อันว่าจะหย่ากับสุวนีหรือว่าติดคุกอันคิดว่ามาสเตอร์ตายไปแล้วและรันเวียจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาเกี่ยวข้องกับการลักพาตัววันต่อมาวิกรันเตือนรันเวียเกี่ยวกับข้อตกลงของพวกเขาและบอกให้รันเวียทำโครงการร่วมกับเรยาเนื่องจากบริษัทของชาชิเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทของพวกเขาต่อมามีการจัดงานแถลงข่าวที่บ้านของรันเวียวิกรันให้สัมภาษณ์ว่าโครงการนี้จะจัดขึ้นที่ตะวันออกกลางโดยรันเวียกับเรยาจะร่วมการจัดการสุวนีสงสัยว่าถ้ารันเวียไปตะวันออกกลางแล้วเขาจะเป็นหมอได้อย่างไรรันเวียให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะจัดงานมั่นกับสุวนีในวันมะรืนนี้ทุกคนได้ยินก็ตกใจนักข่าวบอกรันเวียว่าพวกเขารู้มาว่าสุวนีแต่งงานแล้วรันเวียบอกนักข่าวว่าเขาไม่ได้สนใจว่าใครจะคิดอย่างไรเพราะการแต่งงานไม่ใช่ข้อตกลงทางธุรกิจและจะไม่มีใครซื้อตัวเขาได้